แบบนี้ฉันทำเล็บมาแพงนะ
บอก
อย่ามาส่ง
ว่าให้จับดาบกระบอกฉันจะสอนให้เสร็จพี่รับดาบไป
ไม่ รับหรอกแต่มันแหลมฉันกลัว
เอาไป จะมากลัวอะไรทำไมเอาเนี่ย
มันสู้เลย เป็นไงอ่ะ
มึงอะไรของมึงเนี่ยทำไม มึงอ่ะอุ้ยเหม็นขี้
ปากมึงนั่นแหละ
จะยอมซ้อมไหมเสด็จพี่
ไม่ซ้อม
จะยอมไม่ยอม
ไม่ยอม
ถ้าไม่ยอมนะจะปรำ แล้วจะปรำนี่นำใจ
ไม่ได้นะป้าบาทป้าปงป้าเมียเป็นพี่น้องกันเองมันไม่ได้กันเองมันดูไม่ดีนะป้าบาทมันไม่ได้กันได้ไงเป็นพี่น้องกันเนี่ยมันไม่ได้
แล้วเขามีพวกกูจะแทงยังไง ไม่แหวกอ่ะ
แหวกอะไรอีบ้ามึงทำอะไรกูเนี่ย
จะไม่แทงมึง
อุ้ยไอ้นี่เนี่ยไม่มีประสิทธิภาพเลยไม่น่าเชื่อว่าลูกสอง
ทำไม
แค่นี้ยังแทงไม่ตรงเลย
กูจะแทงได้ไงมึงปิดหมดเลยอะ
ถ้าไม่ยอมนะจะปรำ
อะไรเนี่ย
แล้วจะปรำนี่นำใจ
เอาสิ
ลากก็พาดึงขาไว้
โอ๊ยพี่ละพี่เลยเนี่ย
ไอ้หัวดัง
กูขอโทษ
ฮะ ไม่ยอมนะ